ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูกิจการโกวิท รองเจ้าคณะอำเภอยางตลาด ประธานที่พักสงฆ์ป่ามโนวันทุ่งเศรษฐี ขอบอกบุญข่าวบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นี้ ขอบอกบุญไปยังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ในทุกสารทิศ ในจตุรทิศ ทิศทั้งสี่ ให้ได้มาร่วมบุญกันในวันดังกล่าวนี้ด้วย จุดประสงค์ก็เพื่อสนับสนุนบำรุงพุทธศาสนา สร้างวัดในบวรพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้า เพราะว่าวัดป่ามโนวันแห่งนี้เป็นวัดสร้างใหม่ เพิ่งจะเริ่มสร้างได้ประมาณ 2 ปี 9 เดือน ยังไม่มีถนนในการสัญจรไปมาภายในวัด ยังใช้พื้นที่เป็นดินหรือว่าหินคลุกอยู่ จึงข่าวบุญญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ให้ได้ร่วมบุญกันทอดกฐิน เพื่อจะนำจตุปัจจัยมาทำถนนภายในวัดให้แล้วเสร็จ เป็นการสัญจรสะดวกแก่พระภิกษุสงฆ์หรือพุทธศาสนิกชนที่ได้มาทำบุญในวัด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอเจริญพรมา ณ โอกาสนี้ด้วย ขอเจริญพร